Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ หลังจากที่เราบ่ได้เฮ็ดคลิปมา เป็นเวลาโดนเติบ มื้อนี้ก็จะกลับมาทำคลิปนะครับผม มาเบิ่งกันรีวิวของ LS นะครับ LS ของเราครับ LS ของช่องเราเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะว่า LS คันเนี้ยเฮ็ดหยังแหน่ ไปเบิ่งรอบคันก่อนเนาะ เบิ่งทางนี้ก่อน เดี๋ยวสิมาไล่รายละเอียดให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังไปแหน่นะครับ นี่ครับ งานบ้านนี่เนาะ จะมีเสียงเลยนะครับ นิดหน่อย ในวันหยุด หยุดอยู่บ้านเนาะ เบิ่งตัวแรกนะครับ นี่ ปึ๊บ สำหรับผู้ที่ถามมานะครับ แกนหน้าตัดจักนิ้วนะครับ แกนหน้าเนี่ย ตัดมา 4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่งนะ 4 นิ้วครึ่ง พร้อมขยับหูนะครับ กึ่งขยับหูลงมา 6 เซน ผมขยับหูลงมาอีก 6 เซนนะครับ เพื่อจะให้หน้ามันต่ำลงเนาะ ปั๊มหน้านะครับ เป็น 110 นะครับ ปั๊มหน้า 110 นะครับ ส่วนของบนนะครับ เป็นปั๊มคลิกนะครับ เขาใส่ 110 ผมบ่ใส่ครับ ผมใส่คลิกเนาะ ส่วนแฮนด์นะครับ แฮนด์เป็นของโซนิก แฮนด์โซนิกนะครับ ประกับ มือคลัตช์กับตัวนี้ก็เป็นของโซนิกเนาะ ส่วนแผงคอเป็นบนล่าง บนล่างเป็นของแดด ของแดดนะครับ เพื่อเราจะได้โหลดมาเนาะ เพื่อสำหรับคนที่ยังบ่ฮู้นะครับ นี่ของแดดเลย ปึ๊บ ประกับเป็นของ TZM แท้ ตัวนี้แท้นะครับ แท้ แท้ แฮนด์เทียมเนาะ ส่วนมาเบิ่งนะครับ หม้อน้ำ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับผม นะ หม้อน้ำมีเนียม ปึ๊บ มา เป็นโช้คหลังเป็นของแกสซี่นะครับแกสซี่240นะเบิ่ง แกสซี่240นะครับ เขาก็มีจำหน่ายคือกันเนาะเพื่อใครอยากได้เพื่อใครสนใจ ดุมหลังจะเป็นของแดดนะครับผม อ่ะ เอาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับสเตอร์เป็น 420 นะครับ เป็นเท่าไหร่จำไม่ได้ <coughs> ก็ 14 34เนาะ14 34 อาร์มเป็นของ DKT อาร์มกล่องเล็ก ส่วนเกียร์โยงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนออกนะครับ ตัวนี้ใส่ไปก่อนเนาะ เราจะเปลี่ยนเป็นของทรงต่ำเนาะ อ่ะมา บอกถึงเครื่องนะ เครื่องตัวนี้เป็นลูก ในใส่นะครับลูก200เปิดมาแล้วแหละ เครื่องกะ เครื่องซิ่งเนาะบ่แม่นรถแข่งเนาะ เป็นคาบูเคเลียมปาก30เป็นไฟเอ็น ท่อเป็นท่อผ่า สูตรมานะครับท่อผ่าเนาะ บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับแต่ว่ากะ ขี่มวนเฮ็ดพอขี่มวนเนาะ ขอทวง เกียร์เดิม คาบู30ประมาณนี้สำหรับนี่นะครับ LS ของเรานะเบาะเป็นเบาะตอนเดียว สั่งมาจาก ภาคใต้ ชุดสีก็เป็นชุดสีเทียมนะครับบ่แม่นชุดสีแท้ แท้แต่ถัง แต่ไม้เนี่ยเป็นไม้แท้ ไม้แท้ติดรถมาจะออกเหลืองๆแน่แต่ว่า บ่ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมนะ ถังเป็นถังแท้เนาะ ชุดสีเทียมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะแตกนะครับเดี๋ยว ต้องเจอกับ เคเบิลไทผม <laughs> เจ็บตัวแน่นอน นี่ประมาณนี้ รถฝั่งนี้เนาะมันติดรถเนาะ มันเป็นรถคันนี้แบบว่าแนวแบบ ทรงต่ำขี่มวนนะครับรถท่อพา ถ้าถามว่าเหลือยังอีก เหลือเปลี่ยนท่อเลยครับแล้วก็เหลือ เปลี่ยนเกียร์โยงเนาะ เกียร์โยงเดี๋ยวจะใส่เป็นของที่ ทรงต่ำ แต่ว่าช่วงนี้เราเก็บตังค์อยู่ มันต้องใช้งบเนาะ อันนี้บ่ได้เคลือบมา สีก็บ่ค่อยเนียนนะครับขี้คร้านขัด <laughs> ธรรมดานะครับขี้คร้านก็ได้ ของตามขี้คร้านเนาะ เดี๋ยวส่วน EP หน้าสิมา รีวิว ไอ้ใหญ่นะ VR 150เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม